สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอนใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พามาชม สวนกล้วยเกษตรผสมผสาน นะครับ ในโรงเรียนที่ผมและเพื่อนได้ช่วยกันปลูกนะครับ มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ จนทุกวันนี้ก็เดือนธันวาคมแล้ว ครบหกเดือนพอดีนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับ วันเวลาผ่านไป นะครับ ก็ได้เห็นการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น มันไม่สูญเปล่านะครับ วันนี้ก็นะเมื่อช่วงเช้า ผมเพื่อนแล้วก็คุณครูนะก็ได้ มาช่วยกันถากถางรอบๆเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ครับถากถาง รอบๆโคนต้นกล้วยแล้วก็ต้นแคนะเพราะว่า นะครับจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ คุณครูก็ซื้อปุ๋ยมานะเป็นปุ๋ยขี้ไก่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ก็ถากถางรอบๆนะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งมาช่วยด้วยนะครับ ขยันมากๆนะครับ ถือว่าดีนี่เห็นไหมครับสวนกล้วยของเรานะครับคอยดูนะถ้าได้ปุ๋ยไปจะสวยขึ้นมากเพื่อนๆนี่ อันนี้ผมก็มาเปิดน้ำใส่นะ อันนี้ผมมาเปิดน้ำใส่ นะครับ ผมก็เปิดเปิดใส่ใส่ต้นแคต้นอะไรไปงั้นแหละ นะครับ ผมกลัวมันแบบ ดินแห้งเกินอ่ะนี่ผมก็เปิดใส่อย่างนี้นะครับ ส่วนอีกทางฝั่งหนึ่งทางนั้นใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำเสร็จแล้ว นะครับ ฝั่งฝั่งทางนั้นจะใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาชมทีหลังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ หกเดือนผ่านไป นี่ครับ ก็เห็นการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ที่ได้ทำที่ได้เห็นจากการ ลงมือทำของเรานะครับ มันก็เกิดผล นะครับ ถึงโรงเรียน โรงเรียนอื่นๆนะนะอาจจะไม่ได้มีแบบโรงเรียนผมอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เน้นแบบ ให้นักเรียนได้อันนี้ชีวิตจริงอ่ะส่วนมากโรงเรียนอื่นเขาอาจจะเน้น อะไรอ่ะ เน้นอะไรวิชาคณิตวิชาวิทย์ นะก็แล้วแต่ บางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนกีฬาก็เน้นกีฬาอันนั้นก็ดีไปอย่าง นะครับ แต่ว่า โรงเรียนผมก็ ดีนะที่มีพื้นที่ให้นักเรียนได้ ทำการเกษตรนี่เห็นไหมพื้นที่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะตรงเนี้ย มันกว้างเหมือนกันนะเพื่อนๆ นะครับ อาจดูในนี้อาจจะเห็นว่าเล็กๆแต่ความจริงมันไม่เล็กนะ มันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นี่ปุ๋ยขี้ไก่เพื่อนๆหลายกระสอบนะ ใช้ไปแล้วสามกระสอบฝั่งนั้นนี่นะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละนะ นะครับปุ๋ยขี้ไก่นี่มันจะดีแต่ว่าถ้าใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะเพราะว่า มันจะร้อนมันจะกระเดามันจะกระดาวนั่นแหละนะมันร้อน นะครับภาษาเขมรที่เรียกว่ากระเดา กระเดาก็ได้กระดาวก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับร้อน นะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนี่ ทั้งดอกแคทั้งกล้วย นะครับคุณครูบอกว่าเดี๋ยวจะบอกให้ ภารโรงกีมาตัดมาตัดหญ้านะเพราะว่า เราได้อันนี้รอบรอบ รอบรอบๆโคนกล้วยแล้วต่อไปก็ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ค่อยให้เขามาตัดหญ้าทำความสะอาดทีนี้แหละเพื่อนๆสวยเลย นะครับแรกๆอาจจะอย่างนี้แหละเดี๋ยวพอไปไปมามานะครับเราก็จะเห็นผลเองเดี๋ยวผมให้ไปดู ไปดูกล้วยนะ คุณเล็บกล้วยเล็บมือนางที่ ออกเครือแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่พาดูอันนี้ก่อน ให้ดูมะนาวมะนาวมะนาวต้นนี้เป็นมะนาวผมไม่กล้าไปใกล้มากนะเพื่อนๆมันแบบรกอ่ะ มันรกมันสะเดาะ เดินไปเดี๋ยวเจองูแต่ว่ามะนาวต้นนี้ลูกจะใหญ่มาก นะครับผมไม่อยากซูมหรอกเดี๋ยวภาพมันแตกภาพมัน ออกมาไม่สวย นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ถ่ายที่เดิมๆนี่แหละแต่ว่าถ่ายเดือนละครั้งนะครับก็อัปเดตให้ทุกคนได้ชมเห็นไหมครับก็เห็นความเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู กล้วยเล็บมือนาง ที่ออกเครือนะดูในวิดีโออย่างนี้อาจจะ มันแบบอาจจะไม่สวยนะแต่ถ้ามาดูจริงๆคือจะแบบเขียวสวยเพราะว่าใน ในกล้องนี้มันจะแบบยังไงล่ะแบบแสงอะนะมันเป็นแสงเยอะ นะครับถ้ามาเห็นจริงๆก็จะสวย นะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมกล้วยเล็บมือนาง นะครับได้ประมาณสี่หวีก็ถือว่าดีนะกล้วยเล็บมือนางจะเป็นต้นที่เป็นกล้วยที่ไม่ใหญ่มาก นะครับขนาดเท่านี้แหละสูงได้ประมาณสองเมตร นะครับสองเมตร เท่านั้นแหละนะครับเขาก็จะออกเครือแล้วนี่ หนึ่งหวีสองหวีสามหวีสี่หวีนะครับนี่คือ กล้วยเครือแรกของสวนของโรงเรียนของเรา นะครับนี่กล้วยเครือแรกนะครับก็บ่งบอกถึงความประสบผลสำเร็จและความเจริญเติบโตนะครับปลูกกล้วยก็ต้องได้กินกล้วยนะครับนี่นะครับเป็น นะครับขวัญตาขวัญใจของกล้วยโรงเรียนเรา นะครับผมก็พูดไปงั้นแหละนะ นะครับก็ดีใจนะที่ปลูกมาแล้วอ่ะประสบความสำเร็จ นะครับกล้วยเล็บมือนางจะเป็นกล้วยที่มีรสชาติหวานอร่อยมากนะครับเล็กๆไม่ใหญ่นี่ครับประสบความสำเร็จแล้วต้นหนึ่งเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวต้นต้นต่อไปก็นะครับเดี๋ยวเขาก็ออกมาตามเลยนะครับยิ่งได้ปุ๋ยได้น้ำไปโอ้โหสวยเลยนะครับนี่เห็นไหมครับสวนกล้วยของโรงเรียน ของเรา นะครับเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้นก่อนที่ใส่ปุ๋ย สวนกล้วยโรงเรียนของผมเนี่ยมันจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะจะเป็นกล้วยเล็บมือนาง นะครับส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็น อะไรอะ กล้วยหอมทองก็มีแล้วก็ต้นแคต้นพริกประมาณนั้นแหละนะครับก็ ปลูกเท่าที่เราปลูกได้แล้วก็ดูแลได้ถ้าเราปลูกเยอะเกินไปมันจะ ดูแลไม่ทั่วถึงมันก็ส่งผลไม่ดีต่อพืช นี่ที่ผมมาพรวนพรวนรดน้ำใส่ปุ๋ยกับเพื่อนเมื่อเช้านะครับก็ นะครับถือว่าดีแล้วนะครับเดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเดี๋ยวก็เห็นผลเองอ่ะ นี่นะครับฝั่งนี้ นะครับก็ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวก็เจริญเติบโตไปเองเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรอก นะครับปุ๋ยเคมีก็แพงอ่ะกระสอบหนึ่งตั้งกี่ หลักพันแล้วมั้งไม่รู้ไม่ได้สนใจพวกปุ๋ยเคมงเคมีอะไรมาก นะครับนี่ ปุ๋ยขี้ไก่นี่กระสอบละกี่บาทนะลืมแล้ว นะครับคุณครูบอกอยู่นะไม่รู้ผมจำไม่ได้หรอก นะครับนี่นะครับกล้วย นะครับเดี๋ยวก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็กล้วยที่ต้นแม่มันตายแล้ว ต้นลูกก็งอกมานะครับเห็นไหมมีด่างแบบลายน้ำหมากด้วยนะครับแต่ยังว่าเดี๋ยวเขาก็หายไปแหละนะครับมันเป็นด่างเทียมอ่ะ นะครับการโดนหลอกทรงหลอกซื้ออาจจะ มีก็ได้นะนะครับถ้าหากคนที่เขาไม่รู้นะครับแต่เราก็ต้อง รู้เท่าทันพวกโลกออนไลน์ เข้าไว้นะครับนี่เท่านี้ก็วันนี้สั้นๆครับผม ไม่มีอะไรมากมาย นะครับเพราะว่าก็ ตอนนี้มันตอนเย็นนะเย็นแล้วผมก็ไม่อยากถ่ายนานเกินไปเดี๋ยวมันจะเย็นนะครับจะไป ซื้อของต่อด้วยนะครับนี่ เห็นไหมสวย สวยงามนะครับผมเห็นแล้วผมก็ รู้สึกสดชื่นรู้สึกดีใจนะที่ได้เห็น นะครับอาจจะโดน เขาเรียกว่าอะไรแรงแรงกระแทกหรือเปล่านะ เอออาจจะโดนแรงกระแทกจากคนอื่นแรงต่อต้านนะ นะครับแต่ไม่ค่อยมีใครต่อต้านหรอก นะครับใครกันจะมาต่อต้านนะครับใครจะกล้ามาต่อต้านล่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมเพื่อนๆเราใช้พื้นที่ของโรงเรียนให้เกิดประโยชน์นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนแห่งเกษตรกรรมและธรรมชาตินะครับเหมาะมากสำหรับคนอย่างผมนะครับผมส่วนตัวผม ไม่ค่อยชอบโรงเรียนที่ ในเมืองอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ นะครับใครจะชอบก็แล้วแต่แต่ผมชอบโรงเรียนที่อยู่ตามชนบทสงบเสงี่ยมอย่างนี้แหละนะครับมันมีความสุขดี นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะครับใครรับชมคลิปผมจบขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ